ค่ะแล้วเจี๊ยบจะชิมให้ดูนะคะนี่ ว่าเป็นยังไงนะคะรสชาติไปถึงไหนแล้ว อืม เปรี้ยวแล้วค่ะ มาห้างนะคะ มาดู มาดูว่าจะซื้ออะไรเนี่ยค่ะห้างก็อยู่อย่างเงี้ยค่ะ เดินเข้ามาช่องนี้นะคะ
Den här mamma för mig.
นี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวซ้ำมามามาแม่
Ja, med för dig.
เนี่ยแม่แม่ทำแบบนี้ค่ะ แม่ทำเป็นหมดทุกอย่างเลย ไม่ต้องซื้อวันนี้แม่ก็ทำให้ <laughs> พามาเที่ยวห้าง จะมาซื้อผักกาดไปทำกิมจิเกาหลีนะคะ ทำกินเอง ค่ะเพราะว่าซื้อกินแล้วมันได้น้อยไม่จุใจนะคะ ค่ะ นี่ค่ะเขาจะจัดเป็นระเบียบวัดวัดเชื่อประดูอะไรนี้
Kan man köpa sig?
ฮะ อาหารฝรั่ง
Och ha på sandwich.
อ๋อโอเค ค่ะมีทุกอย่างให้เลือกสรร นะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวไปดูผักกาดตรงนู้นดีกว่า มะนาวค่ะ สามลูก สิบสองโคน เดี๋ยวซื้อไปสัก หกลูกค่ะ นี่ค่ะของก็จะมีขายแบบนี้เป็นแผงๆผักสด ไม่มีผักกาดขาวหัวใหญ่อ้อมีอยู่ โลละยี่สิบเก้า โลละยี่สิบเก้าค่ะ อืมโลละยี่สิบเก้า ไม่สวยเลยไม่สวยเลย แต่ลิงเอ็นกิโลชุกินี่เยวะ
Nej, styck.
กิโลดมเพียกิโล
Ja. Ja, vad säger du?
นี่ เนี่ยกิโลแล้ว
Mm.
หืม
Mm.
เทคทูวะ ซื้อสองหัวนะคะทำจิ้มจิจิ้มจิ ค่ะได้แล้วค่ะ <laughs> ได้แล้วสามี <laughs> สามีชอบให้ทำกับข้าวที่แตง นี่เขาขาย สองลูกสามสิบห้าโคนนะคะ อืม สินค้าก็มีอย่างนี้แหละค่ะ อยากได้อะไร มีมันนี่เงินก็เดินเข้ามาได้เลย นะคะนี่ในห้าง Darling vi köper dinka va? Dinka.
โอเค นี่แตงหิ้ว ได้เลยทำจิ้มจินะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูค่ะ เพราะซื้อกินได้น้อยไม่จุใจนะคะ อันนี้เป็นพวกขนมนะคะ ขนมค่ะ นี่ ขนมเขาก็จะมาหาเดินช้อปปิ้งกันอย่างนี้นะคะ ถ่ายให้ดูค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะคะ เวลาก็จ่ายเงินกันก็จะมีระยะห่างนะคะ นี่ เข้าแถวค่ะ สองสองแถวนะคะ สองแถวค่ะ เข้าแถวจ่ายเงินนะคะ แล้วกลับบ้านค่ะ นี่นะคะที่ซื้อ ผักกาดมานะ เมื่อวานนี้ ซื้อมาสองหัวจะจะทำหัวเดียวค่ะ หัวนี้กิโลกว่านิดๆ ก็ตีซะว่าเดี๋ยวเราเอาอะไรออก เราก็จะทำกิโลกว่าเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเจ๊ยบจะทำอ่าให้ดูนะคะ แล้วก็ล้างค่ะ แล้วก็จะเตรียมไว้ แช่แช่น้ำเกลือค่ะ เพราะว่าผักกาดเนี่ยมันแข็งเนาะ แช่ให้มันอ่อนให้มันนิ่ม เดี๋ยวเราเมื่อเราทำแล้วมันจะได้ อ่า เหมือนเราเราแช่ไว้นะคะ ประมาณสี่ถึงห้าชั่วโมงนะคะ สี่ถึงห้าชั่วโมง เอาใส่เกลือไว้เนาะ ค่ะ เรามาดูวิธีการทำกันนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ แล้วก็ตัดตรงนี้ออกนิดเดียวนะคะ เพราะเราจะเอาทั้งหัว ตัดตรงนิดเดียว จะได้เอามากินจะได้สวยๆ <laughs> ค่ะ ตัดออกนะคะ แล้วก็ ผ่าแค่ครึ่งนี้นะคะ ผ่าแค่ครึ่งเดียว นี่ค่ะ ผ่าแค่ครึ่งเดียว แล้วเราก็ฉีกค่ะ ฉีกนะคะ ฉีกมันก็จะเป็นกระจิกกระจักนะคะ มันก็จะเป็นหยักๆ ไม่ต้องให้ทำให้มันสวยเนาะ แต่ว่า มันจะได้เอ่อนี่ ตรงนี้เราก็ตัดอีกทีหนึ่งค่ะ ตัดแค่ครึ่งเดียวนะคะ นี่ค่ะ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ฉีก ค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ นี่แล้วก็ฉีก ค่ะ นี่นะคะ ทำรูหนึ่งเนาะ อันนี้ก็คือรูกว่าๆเลาะออกค่ะ มันใบใบมัน แข็ง อันนี้ก็จะหั่นนะคะ หั่นค่ะ แช่น้ำเหมือนกัน เราไปดูตอนแช่น้ำเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะเอามาแช่น้ำเนาะ ให้ให้ให้ก้านมันเนี่ยค่ะ แข็งๆเนี่ย ให้มันอ่อน นะคะ เวลาเราไปทำ แล้วมันจะออกนุ่มแล้วก็ไม่แข็งค่ะ นี่ล้างแล้วนะคะ ล้างแล้วนี่เราจะแช่ด้วยเกลือ เดี๋ยวเจ๊จะใส่เกลือสักประมาณสองช้อน สองช้อนโต๊ะ แช่ไว้ค่ะ ให้มันนุ่มสักสี่ สี่ถึงห้าชั่วโมงนะคะ นี่ด้วย เอานี่ด้วย แช่ด้วยนะคะ แช่ด้วยค่ะ ขอแช่ด้วยค่ะ ค่ะ แช่ไว้สี่ถึงห้าชั่วโมงแล้วมาดูวิธีทำกันนะคะ เดี๋ยว ใส่เกลือก่อนค่ะ นี่เกลือนะคะ เกลือเกลือดอกค่ะ สองช้อนเลย นะคะ ใส่เกลือเพื่อให้มันนุ่ม ให้มันนุ่มนะคะ เดี๋ยวมาดูค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ น้ำนะคะ น้ำผสมแป้งค่ะ ร้อยกรัมนะคะ ร้อยกรัม แล้วเจี๊ยบก็จะใช้แป้งข้าวเจ้านะคะ ครั้งนี้ อยากจะกินไวๆค่ะ ห้าช้อนค่ะ ห้าช้อนโต๊ะนะคะ พูนๆนิดนึงก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ฟิก สอง สาม สี่ อย่าใส่เยอะค่ะ เดี๋ยวมันไม่เปรี้ยว อ่ะ สี่ช้อน ห้าช้อนค่ะ ตีเข้ากันนะคะ ตีให้เข้ากัน นี่นะคะ แป้งมันที่เตรียมไว้ที่เราตีเสร็จเรียบร้อยนะคะ เอามาลงเลยค่ะ เอามาลงเทลงเลยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็ตีแกะเคี่ยว
แป้งมันแป้งไม่ใช่แป้งมันนะคะแป้งข้าวเจ้าค่ะแป้งข้าวเจ้านะคะแป้งข้าวเจ้าใครจะใช้เป็นแป้งข้าวเหนียวก็ได้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ทำเครื่องให้มันครบๆตามสูตรของประเทศเกาหลีอะค่ะจะอร่อยมากๆเพราะเจ๊ยบก็เคยทานนะคะ หลายครั้งแล้วแล้วก็เริ่มแรกเลยเพื่อนเอามาให้ทานก่อนนะคะ ก็เลยลองดูโอ้ยอร่อยแล้วก็เลยทำกินเองทีนี้ก็เลยอยากทำให้ตามสูตรที่เจ๊ยบเคยทำนะคะแล้วก็ก็ก็ของน้องซอซอที่ประเทศเกาหลีสะใภ้เกาหลีด้วยอะค่ะก็ดูของเขาก็เลยเอามาประกอบกันเนาะ ค่ะ น้องเขาก็ทำโอ้โหอร่อยทำขายด้วยที่ประเทศสะใภ้เกาหลีนะคะ
ค่ะ ก็เคี่ยวให้เข้ากันเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ พักไว้ให้เย็นนะคะ ยังไงพี่เจี๊ยบขอขอขอบคุณสะใภ้เกาหลีนะคะ น้องซอค่ะ ขอบคุณที่ให้พี่เจี๊ยบเอามาผสมผสานให้ดูคลิปสูตรเต็มๆสูตรเริ่มต้นของกิมจิของประเทศเกาหลีนะคะ ค่ะ แล้วไงไปดูกันนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ นี่นะคะ ก็เลยเอาแป้งมันที่เคี่ยวไว้นะคะ ให้มานะคะ เอามาใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็นะคะ แล้วก็ที่เราปั่นไว้ค่ะ เอามาใส่เลย ที่สาเหตุที่ใส่แอปเปิลนะคะ มันจะได้มี รสชาติที่กลมกล่อมอร่อยค่ะ ติดตามนะคะ จะได้กินอร่อยค่ะ ค่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็นนี่นะคะ ของเราชอบเผ็ดมากน้อยไม่ต้องฟิกตายตัวนะคะ ซื้อที่ในห้างร้านมีนะคะ หนึ่ง จิ๊บชอบกินเผ็ดค่ะ สอง แต่พริกไม่เผ็ดนะคะ สาม สี่ จิ๊บใส่ห้าช้อน เดี๋ยวยังไงใส่เพิ่มได้นะคะ แล้วก็ใส่ กุ้งดองค่ะ กุ้งดองนะคะ น้ำตาลค่ะ น้ำตาลจิ๊บใส่สองช้อนเลย เกลือสองช้อนโต๊ะค่ะ ชูรส เกือบเกือบหนึ่งช้อนโต๊ะ เกือบนะคะ แต่ไม่ถึงหรอก น้ำเชื่อมค่ะ น้ำเชื่อม ที่เจี๊ยบทำไว้นะคะ อันนี้น้ำเอ่อน้ำแอปเปิลค่ะ ทำให้รสมีรสหวานกลมกล่อมนะคะ ค่ะ แล้วก็เอาผักลงไปได้เลย นะคะ ชอบผักอะไรนะคะ ใส่ไปได้เลยนะคะ ไม่ฟิกค่ะ อย่างอย่างเจี๊ยบเนี่ย ไม่มีไม่มีต้นหอมมีแต่มันแพงเลยไม่ได้ซื้อค่ะ เลยเอาหอมหัวใหญ่ ใส่หัวหอมด้วย แล้วก็ใส่หอมแดงค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็เมื่อกี้นี้เอาอ่า ของเอาแอปเปิลเอา หัวไชเท้าแล้วก็กระเทียมไปปั่นนะคะ พูดผิดค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าเราใส่อันเนี้ยถ้าเราใส่มันไม่เผ็ดเนาะ เออมันไม่แดงมันไม่สวย ถ้าเราใส่เยอะๆมันสวยด้วย แล้วมันก็เป็น เอ่อสลัดเป็นผักอะค่ะ มันก็ทำให้เรากินอร่อย เพิ่มเพิ่มอันนี้ได้อีกนะคะ ใครชอบยังไงก็ใส่ตามใจชอบเลยค่ะ เจี๊ยบใส่ประมาณหกเจ็ดช้อน <laughs> ชอบค่ะ เจี๊ยบชอบ โอเคค่ะ เดี๋ยวเอา ผัก มาใส่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันขั้นตอนต่อไปค่ะ จะเอาเอามาใส่นะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ที่แช่ไว้นะคะ เขาก็จะอ่อนแล้วนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะเขาอ่อนแล้วเนี่ยจึ๊บจึ๊บจึ๊บ เราก็จะเอามานะคะ ใส่ นี่ค่ะ ใส่ไปเลย ทาไปเลย ทาไปเลยนะคะ ทาไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ทาไปเลย ทาไปเลยนะคะนี่แบบนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ไว้งี้นะคะหงายขึ้นนะคะหงายขึ้น อย่าคว่ำนะคะ เดี๋ยวน้ำมันไหลออก เดี๋ยวน้ำจิ้มของกิมจิไหลออกค่ะ เอาเอาอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้เลยค่ะ วางไว้แบบนอนๆเลยค่ะ นอนๆเลยค่ะ นอนแบบนี้เลย นี่ค่ะทำให้ดูอีกชิ้นหนึ่งนะคะ เปิดขึ้นมาเลยค่ะ ทา ทาค่ะ เข้าไป เวลาเราเราใส่ไปตามช่องเลยนะคะ เนี่ยอย่างนี้ค่ะ เห็นไหมคะ น่ากินเชียว น้ำลายไหลแล้ว ยังไม่เสร็จเลย <laughs> เนี่ยเนาะ ทาไปแล้วก็เอาขาหุ้มขึ้นมาอย่างนี้นะคะ แล้วเอาหงายไปนะคะ เพราะว่าน้ำจะได้ไม่ไหลออกค่ะ แล้วเอาวางลงไปเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ค่ะ ที่เจ๊หั่นหั่นไว้เนาะ พอดีค่ะ น้ำที่ทำไว้พอดีพอดีเลยนะคะ ทำตามนี้เลยค่ะ อันนี้เจ๊จะทำไว้แบบว่าชิมก่อนค่ะ เนี่ยทำแบบ หั่นหั่นเนาะ เนี่ยชิมชิมก่อนค่ะ ทิ้งไว้สักประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วมาดูกันนะคะ ทิ้งไว้ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ค่ะ แล้วมาดูกันค่ะ น้ำหมดพอดีเลยค่ะ น้ำหมดพอดีเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ อ่า นี่เสร็จแล้ว สวยไหมคะ สวยไหมคะ ดูสิคะ สวย แล้วก็ รสชาติอร่อยแน่นอนค่ะ เพราะว่า original ของจริงค่ะ แล้วก็กิมจิเนี่ยนะคะ เราสูตรมาแล้วทำกิน แล้วเพื่อนก็ทำมาให้กิน แล้วก็ทำทำกินหลายๆครั้งเนาะ ทำอร่อยก็เลยอยากทำให้เพื่อนดูว่าให้ทำตามนี้แหละค่ะ นะคะ แล้วมันจะอร่อย เดี๋ยวเจ๊จะชิมให้ดูนะคะ อือหือชอบเป็นคนชอบกินผักด้วย อืม อืม แต่ยังไม่มีรสเปรี้ยวเนาะ เดี๋ยวไงจะแช่ไว้จากอุณหภูมิสามเปอร์เซ็นต์นะคะ องศาสามเปอร์เซ็นต์ ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นะคะ ก็จะเปรี้ยวได้ รสชาติ แต่จะเอาไว้หนึ่งอาทิตย์ก่อนนะคะ แล้วไงมาเจอกันค่ะ เลิกงานแล้วค่ะวันนี้นี่ปิดร้านแล้วค่ะ ปิดร้านแล้วนะคะนี่ร้านเจี๊ยบค่ะ นี่ร้านเจี๊ยบนะคะ นี่แฟนมารับแล้วนี่ แฟนมารับแล้ว วันนี้จะไปเปิดครบอาทิตย์แล้วนะคะ ครบอาทิตย์แล้วนี่ในเมืองนะคะเลิกงานแล้วค่ะ เลิกงานแล้วนะคะ จะกลับบ้านแล้ว เลิกงานแล้วกลับบ้านแล้วค่ะ เพราะว่า อืม Hej darling, you hämtar jag?
Jajamän, hej där!
Jättebra, hej. Vi går hem.
Ja, vi ska åka hem nu.
Ja, jag öppnar กิมจิอีดอจะเปิด กิมจินะคะวันนี้ครบอาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะกลับบ้าน โอ้ยนั่งรถกลับบ้านค่ะ นี่ก็มืดๆแล้วเนาะแฟนมารับ แฟนมารับกลับบ้าน นั่งใช้ใช้เวลาเดินทางประมาณสี่สิบนาที Hur länge darling vi går hem?
fyrtio minuter.
forty minutes สี่สิบนาทีค่ะ ตามเวลานาฬิกาเรทัมนะคะ อันนี้ อ่าห้าโมงครึ่ง ห้าโมงครึ่งปิดร้านเร็ว วันนี้ เงียบโควิดมาไม่ค่อยมีลูกค้าค่ะ จึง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 จะกลับบ้านกันนะคะวันนี้เดี๋ยวไปดู ไปดูกิมจิที่ทำไว้ค่ะเดี๋ยวจะเปิดชิมก่อนหน้านี้อาทิตย์หนึ่งละ ค่ะ ถึงบ้านแล้วก็จะเอากิมจิออกมาดูนะคะได้หนึ่งอาทิตย์ละ ได้หนึ่งอาทิตย์ละค่ะ นี่ นี่นะคะอยู่ที่สามองศาเนาะ เราทำได้หนึ่งอาทิตย์เราจะออกไปชิมนะคะเดี๋ยวเจ๊ยบจะเอาออกไปชิมค่ะ นี่ค่ะกิมจิที่ทำทิ้งไว้หนึ่งอาทิตย์เนาะ เนี่ยหนึ่งอาทิตย์ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากให้มันรสชาติเจี๊ยบทำเป็นแป้งข้าวเจ้านะคะ ก็คือว่าแป้งข้าวเจ้ากับแป้งข้าวเหนียวเนี่ยมันก็จะเป็นไวอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ทานได้แล้ว อันเนี้ยใช้เป็นแป้งอะไรก็ได้ค่ะแต่ว่ามันเวลามันจะต่างกันเนาะ อย่างนั้นเจี๊ยบก็ที่เจี๊ยบทำเนี่ยเป็นแป้งข้าวเจ้าค่ะเจี๊ยบเพราะเจี๊ยบอยากกินไว นะคะ นี่ค่ะมันถ้าเกิดเราทำแล้วเราใส่ให้ตามสูตรเลยนะคะเพราะว่าถ้าเราใส่เกลือไม่ถึงเนี่ย มันก็จะ มันจะไม่กลมกล่อมแล้วเนี่ยมันจะมีน้ำออกมานะคะถ้าเราใส่เกลือไม่พอมันก็จะ คือมันจะ เนี่ยค่ะมันจะจืดนะคะ ค่ะเดี๋ยวเจี๊ยบจะชิมให้ดูนะคะ ค่ะแล้วเจี๊ยบจะชิมให้ดูนะคะนี่ ว่าเป็นยังไงนะคะรสชาติไปถึงไหนแล้ว อืม เปรี้ยวแล้วค่ะ อันนี้อันหนึ่งอาทิตย์ได้นะคะ ถ้าเกิดจะให้มันกลมกล่อมก็คือสองอาทิตย์ แล้วเก็บไว้กินได้เลยค่ะ เอาไว้ในที่อุณหภูมิมันพอดีนะคะ สามองศา อืม อืม นี่มันก็พอกินได้แล้วค่ะ คือออกเปรี้ยวแล้ว อืม ทำกินได้ไม่ยากนะคะ ทำกินเอง จะได้กินแล้วได้กินได้เยอะๆ อืม เจี๊ยบก็ขอบคุณมากนะคะ ที่ให้กำลังใจ แล้วก็ติดตามเจี๊ยบสวีเดนค่ะ แล้วเจี๊ยบก็จะถ่ายรูปอะไรให้ดูเยอะๆ หน้าร้อนหน้าหนาวเป็นยังไง การเป็นอยู่ของคนในสวีเดนกับเมืองไทย แตกต่างยังไงนะคะ เจี๊ยบก็ ฝากติดตาม นะคะ ฝากติดตาม เจี๊ยบสวีเดนด้วยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ subscribe ให้เจี๊ยบได้ถึงพันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของเจี๊ยบด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย